ไม่รู้ว่าเราเดินช้า หรือว่าเวลาเดินเร็วเกินไป สิ่งต่างๆ ผ่านไปไว เราทุกคนเปลี่ยนแปลง บางคนโหยหาตัวเองในอดีต บางคนมุ่งหน้าค้นหาอนาคต ระหว่างทางอาจมีทั้งความสวยงาม หรืออาจเต็มไปด้วยเรื่องราวที่เจ็บปวด บางทีตัวเองในอดีตอาจไม่กลับมาแล้วก็ได้ ไม่ต้องเป็นตัวเองในเวอร์ชันก่อนก็ได้ เป็นตัวเองที่เติบโตในวันนี้ และวันต่อๆไปอย่างดีก็พอ เป็นตัวเองในเวอร์ชันที่ชอบ เป็นตัวเองในเวอร์ชันที่พร้อมจะพัฒนาขึ้นไปอีก การโหยหาตัวเองในอดีต โหยหาตัวเองที่ทำหล่นหายไป อาจเสียเวลาจนเกินไป บางแวบแอบคิดว่า ถ้าตัวเองคนเดิมไม่กลับมา เราจะยังมีชีวิตอยู่ต่อไปยังไง อยู่กับตัวเองในปัจจุบัน ยอมรับตัวเองในเวอร์ชั่นของวันนี้ จูงมือกัน เดินหน้าสู่วันพรุ่งนี้ แล้วมาสู้กันใหม่ ขอให้ช่วงเวลานี้และหลังจากนี้เป็นเหมือนพระอาทิตย์ตกริมทะเล ที่คอยปลอบประโลมหัวใจทุกคนให้หายเหนื่อย